ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เกดก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ มื้อวานนี้เกดก็บ่ได้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 30 แล้วนะคะ 30 พฤศจิกายนนะคะ ค่ะ เลขปู่ 62 นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ได้ส่งแนวทางมาให้นะคะ แต่ว่าคลิปแรกนะคะ เกดลงให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เลขสูตรตารางของปู่นะคะ เลขวิ่งนะคะ แต่ว่าปู่เน้นให้ที่ 0 นะคะ ให้เน้นให้ที่ 0 เด้อค่ะ กาแดงนะคะ เน้นให้ที่ 0 นะคะ ค่ะ เน้นให้ที่ 0 นะคะ แล้วปู่ก็จับคู่ให้นะคะ จับคู่ เดี๋ยวเกดเขียนให้ตัวใหญ่ๆ นะคะ นี่แหละค่ะ ปู่ให้มานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ 253 53 25 นะคะ นะคะ โค้งสุดท้ายของปู่ 62 นะคะ วันที่ 1 ธันวา ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ว่านี่ก็ไปสีข้าวนะคะ ไปสีข้าวของพี่ดอลลาร์เนาะค่ะ สีข้าวเหนียวเพิ่งจะขึ้นนะคะ เพิ่งจะเสร็จนะคะ ให้มาบนล่างคือเก่านะคะ ปู่ว่าให้เล่นบนล่างคือเก่านะคะ บ่ให้เน้นนะคะ เล่นได้บนล่างนะคะ บน ล่างนะคะ ให้เอา 253 3 นะ 53 นะ 25 นะคะ ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะเนาะ เน้นที่ เน้นที่ 53 นะคะ เน้นนะคะ เน้น 253 นี่นะคะ ไปกลับได้นะคะ ก็คือ 2552 5335 23 32 นะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะ เล่นไปกลับได้นะคะ หกประตูนะคะ บนล่างนะคะ แต่ว่าตัวที่ปู่เน้นให้นะคะ ก็คือ 53 นะคะท่านผู้ชม 53 แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดสิมาสรุปรวมรวบนะ ทุกสำนักนะคะ ทุกอาจารย์นะคะ มาฝาก FC นะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ขอให้โชคหมานกันสุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ เอาไว้ถ้าแนมเบิ่งนะคะเนาะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ